มันก็ขี้เกียจถืออะเนาะ
เออ
ดึงให้ ทานข้าวเที่ยงกันยังครับ
นี่แหละ
พี่
ติดไลค์อยู่เดียว
ถามก่อนว่าข้าวแต่เมื่อวานกินทุกคนเดี๋ยวมัดผมก่อนเพราะว่าจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวต้องนั่งรถไปอีก
เออหรือว่ากูถักเปียเดียวดิ ไม่ถักแล้วกัน
มึง
เขียนรู้ก็
มัดผมแป๊บ
แตงตอด
อะไรกูวะ อีน้อยมันขำเกี้ยอะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยวละแอะ ต่อยเธอรักเขาฉันก็
น่าจะรู้
กินอะไรดีคิดก่อน
นั่งรถไปเที่ยวไหนกันครับ ไม่ขี้เกียจตอบคำถามนี้มาก ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะไปทำงาน
ทำงานแต่งตัวสวยจัง
ทำงานแต่งตัวสวยจังครับนี่ไงมีคนพิมพ์มาแล้ว อ๋อเร่ง
แบบว่า
ไปทำงานแบบ ไม่ เอาไม่พูดรอคนถามแล้วกัน
แตงตอดปีกแบบนี้
อุ้ยพี่ตองแต่งเขาอยู่เลยเอ้ยพี่สวยนะ I love you นิสัยดีมาก อย่าด่ามาเรื่องตั้งกล้องนะมันคือขี้เกียจถือไง พี่ทำงาน ขายค่ะล้อเล่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
หาตังค์ไปซื้อครีมกันแดดมา
ไม่กูไปทำงานในนี่มึงไอพี่ที่กูไปทำงานอ่ะเขาบอกว่าให้กูไปเป็นเด็กเสิร์ฟแบบงานเลี้ยงแบบพวกแบบ งานเลี้ยงที่ผู้ใหญ่เขามากันเยอะๆอ่ะ แล้วเขาบอกว่า เขาให้800เพื่อนกูกับอีเนยก็ไม่รอเว้ย หาตังค่ะ ถ้าเงินทอง
รู้สึกเหมือนปวดขี้อ่ะ
สวยน่ารักนะขอบคุณค่ะใครวะเนี่ยขอดูเพื่อนพี่หน่อยค่ะ จะให้กูแพนไปเลยไหมหรือจะทำตัวสวยๆเดี๋ยวกูเดินไปแป๊บนึงนะทุกคน ปัดอยู่เนี่ย
สภาพอยู่ ทำตัวสวยๆก่อน แอนตอนปีแต่ตอนนี้
คนถามหามึงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนอนต่อแล้วค่ะ
แล้วที่กูพูดนี่กูพูดกับผีเมื่อกี้ฮะ
อ๋อเลย
เอ้ย50กูเลิกไลฟ์จริง
ขยับไปแล้วสิ
เลิกจริงเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ตอนเย็นตอนแบบเลิกงานอะ ตี 2จังหวัดอะไร ครับ